คลิปนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเจ้าตัวนี้กันครับ DJI RS4 mini อุปกรณ์ที่สำคัญในงานถ่ายวิดีโอ cinematic ของผมนั่นคือตัว gimbal นั่นเองนะครับ เพราะว่าในวิธีการคิดช็อตของงาน cinematic ต่างๆครับมันต้องการความ smooth นะครับแล้วก็การลื่นไหลของตัวช็อตนั่นเองนะครับตัว gimbal นั้นเป็นอุปกรณ์สำคัญในการเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับครั้งแรกที่ผมสนใจในการที่อยากจะใช้ตัว gimbal ตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนตัวมอเตอร์ใหม่นะครับที่ใหญ่กว่ารุ่นเดิมนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมใช้ตัว RS3 mini มันค่อนข้างจะเล็กแล้วก็รับน้ำหนักได้ค่อนข้างยากนะครับซึ่งกล้องที่ผมใช้จะเป็นกล้อง Sony FX3 นะครับแล้วก็ใช้เลนส์ที่เป็นเลนส์ 24-70 f 2.8 นะครับซึ่งน้ำหนักของกล้องรวมกันเนี่ยมันก็ปริ่มๆพอใช้ RS3 mini เนี่ยมันก็จะมีอาการแฮงก์บ้างมีอาการรับน้ำหนักไม่ไหวบ้างหรือ balance ยากบ้างนะครับพอมาเป็นตัว RS4 ครับผมที่ตัว capacity ในการ รับน้ำหนักเขามีเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงขึ้นมาเนี่ยประมาณ2กิโลเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหานะครับสามารถใช้ได้โดยที่การทำงานยังปกติอยู่นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะตอนแรกเนี่ยก็ยังกังวลว่ามันจะออกอาการเหมือนรุ่น RS3 mini หรือเปล่านะครับแล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมต้องไปใช้รุ่นมินิล่ะการที่เลือกใช้รุ่นมินิครับจริงๆแล้วถามว่า gimbal ตัวใหญ่เอาไปมันก็ถ่ายได้แล้วก็รับน้ำหนักกล้องได้เป็นอย่างดีแหละแต่เวลาที่ผมไปถ่ายวิดีโอ cinematic ครับผมมันจะต้องมีการ move มีการเคลื่อนย้ายมีการถ่ายในหลายๆที่ในหลายๆแบบเนี่ยถ้าเรามีอุปกรณ์ที่สามารถ save น้ำหนักได้ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับเลยมองซีรีส์มินิเนี่ยเอามาช่วยแล้วก็ปรับใช้ให้มันคล่องตัวมากขึ้นครับ ฟังก์ชันการใช้งานที่มาใหม่สำหรับตัว DJI RS4 mini ตัวนี้นะครับก็คือตัว AI Intelligent Tracking นั่นเองนะครับพอได้ลองใช้ไอ้เจ้าตัว Tracking ตัวนี้แล้วเนี่ยขอบอกเลยว่าทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าเขาสามารถจับวัตถุได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เกาะติดหนึบนะครับผมทำให้เวลาเราถ่ายวิดีโอ cinematic ที่มีแบบที่มี subject อยู่เนี่ยเราจะเคลื่อนกล้องไปทางไหนเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยครับว่าตัวแบบจะหลุดออกจากเฟรมนะครับใช้ง่ายครับเพียงกดปุ่มด้านหน้าเพียงคลิกเดียวเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ tracking แล้วนะครับเราก็จะมีเวลาแล้วก็ใช้สมาธิในการควบคุมการ movement ของตัวเองในส่วนอื่นๆได้นะครับแล้วก็ตัวเฟรมเนี่ยก็ปล่อยให้ตัว AI Intelligent Tracking เนี่ยเป็นตัวคอยช่วยเรานั่นเองครับวิดีโอ cinematic ที่ผมถ่ายนั้นก็จะมีทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับผมการ adjust ตัวแนวตั้งและแนวนอนของกล้องเองก็ทำได้ง่ายขึ้นกว่าตัวเก่านะครับมันสามารถถอดทั้งแกนล่างออกมาได้เลยแล้วก็เสียบเข้าไป ได้เลยโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ใดที่ต้องถอดทิ้งออกไป และอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ซ่อนและอัปเดตขึ้นมาจากตัวก่อนๆนะครับก็คือตัวล็อกของแกน pan และแกน roll 2อันนี้นะครับผมมันสามารถยกขึ้นมาได้นะครับ ยกขึ้นมานะครับด้านล่างจะมีเฟืองนะครับแล้วก็สามารถ adjust ตำแหน่งให้ไปอยู่ในตำแหน่งอื่นๆได้อีกข้อดีคืออะไรครับข้อดีคือว่าถ้าสมมุติเราใช้ไปนานๆนะครับผมแล้วมีการรูดของตัวแกนล็อกเนี่ยครับเราสามารถปรับตำแหน่งของตัวแกนบิดเนี่ยให้ขยับออกไปได้อีกเพื่อเราจะล็อกได้แน่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่พอใช้แล้วรู้สึกว่าอันนี้ช่วยได้เยอะครับเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนๆเนี่ยไม่สามารถ ปรับแต่งตรงนี้ได้บ้างหรือบางทีมันก็ต้องหาน็อตเล็กๆมาขันหาประแจมาขันอย่างเงี้ยซึ่งถ้าไปอยู่ในหน้างานจริงๆแล้วเราไม่มีประแจตัวนั้นนะเราก็ไม่สามารถซ่อมหรือ fix อาการที่อาจจะหลุดหรืออาจจะเคลื่อนในตำแหน่งของทั้ง2แกนนี้ได้ก็ทำให้เราทำงานได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับปัญหาที่ผมเจออีกอย่างหนึ่งสำหรับการถ่ายงาน cinematic แล้วก็ตัว gimbal นี่เองเนี่ยจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆนั่นก็คือลืมปลดล็อก นะครับอาจจะปลดล็อกแค่2แกนเหลืออีกแกนหนึ่งลืมปลดล็อกเนี่ยครับผมตัว gimbal ก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่หรือบางทีก็มีเสียงฟ้องขึ้นมาเลยว่าลืมนะหรือว่าเอ๊ะบางทีเราก็เช็คไม่ถูกว่ามันเกิดจากอะไรครับด้วยความที่เร่งรีบนะครับผมตัว DJI RS4 mini ตัวนี้มีระบบปลดล็อกอัตโนมัตินะครับเมื่อเปิดและปิดเลยนะครับเขาก็จะทำการปลดล็อกอัตโนมัติทั้ง3แกนครับและพร้อมใช้งานได้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมทำงานได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกแล้วก็ไม่พลาดช็อตที่จะต้องใช้ความรวดเร็วว่องไวอย่างเช่นช็อตพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกซึ่งมีเวลาค่อนข้างสั้นในการทำงานอย่างเงี้ยครับผมและด้วยขนาดที่เล็กน้ำหนักที่เบาและมี AI Intelligent Tracking ตัวนี้นะครับผมก็เลยลองเอาตัว DJI RS4 mini ตัวนี้เนี่ยมาลอง setting เป็น Gimbal Rig นั่นเองครับซึ่ง Gimbal Rig ก็มีการใช้งานในการถ่ายทำภาพยนตร์ในหลายๆเรื่องนะครับพอเซตขึ้นมาก็ได้ setting ที่เล็กขนาดกระทัดรัดนะครับผมด้านหลังมีใส่แบตได้นะครับเพื่อการทำ balance ถ้าเป็นตัว gimbal ที่รุ่นใหญ่กว่านี้แล้วก็รับน้ำหนักได้มากกว่านี้เนี่ยด้านหลังที่เราจะถ่วงน้ำหนักเขาก็ต้องถ่วงให้มากขึ้นเพื่อให้น้ำหนักมัน balance กันนะครับผมพอเราใช้ตัว DJI RS4 mini ตัวนี้มา setting แล้วเนี่ยก็ทำให้น้ำหนักเนี่ยลดเบาลงได้นะครับผมแล้วก็ control อะไรได้ง่ายขึ้นนะครับเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่พอ setting แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆทั้งวันเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือประสบการณ์ดีๆที่ผมได้ใช้ตัว DJI RS4 mini ตัวนี้ในการทำงานวิดีโอ cinematic นะครับผม อุปกรณ์ดีๆแบบนี้ครับหาซื้อได้ที่ร้าน BigCamera ทุกสาขาทั่วประเทศครับ และถ้าใครอยากรู้ว่าตัว Gimbal Rig ตัวนี้ setting ยังไงนะครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ